สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่กันที่จังหวัดกาญจนบุรีครับ ไม่ไกลจากกรุงเทพนะครับ ก็มาท่องเที่ยวไทยเที่ยวไทยครับ แล้วก็วันนี้แนะนำสถานที่ท่องเที่ยวนะครับ นั่นก็คือเส้นทางรถไฟ ซึ่งถือว่าเป็นเส้นทางสายประวัติศาสตร์นะครับ แล้วก็วันนี้เราอยู่กันตรงสถานีหรือจุดพักรถถ้ำกระแสนะครับ ซึ่งจุดบริเวณนี้ตรงสถานีนี้ถือว่าสวยงามมากกับวิวทิวทัศน์ เพราะว่าเส้นทางรถไฟในสมัยอดีตนะครับ เพราะส่วนของเส้นทางตรงนี้เป็นการก่อสร้างที่ยากลำบากมาก เนื่องจากด้านหนึ่งเป็นแม่น้ำลึกลงไปนั่นก็คือแม่น้ำแควน้อย อีกด้านหนึ่งเป็นติดกับหน้าผา หรือเป็นโขดหินซึ่งแคบมาก แต่ระยะทาง สี่ร้อยห้าสิบ เมตรทำให้การก่อสร้างลำบากยากเข็ญทำให้ต้องเส้นสังเวยไปกับชีวิตของเชลยศึกประมาณ หนึ่งพัน คนนะครับ แต่ว่าอดีตครับ แต่ว่าปัจจุบันนี้ถือว่าเป็นจุดไฮไลท์ เป็นจุดของการที่บอกว่าการมาถ่ายรูปกับจุดนี้ การนั่งรถไฟผ่านจุดนี้ เป็น location ในการถ่ายภาพถ่ายรูปที่สวยงามมากครับผม วันนี้มีโอกาสครับ ก็เลยมาแวะเวียนมาเยี่ยมชม ก็ขบวนรถไฟสายนี้นะครับ วิ่งมาจากบางกอกน้อยนะครับ ก็ถ้าอดีตก็ตัดมาจากสถานีหนองประดุกนะครับ ไปสิ้นสุดที่พม่า แต่ว่าปัจจุบันนี้วิ่งไปแค่สถานีน้ำตกนะครับ ที่อำเภอไทรโยค ส่วนสถานีตรงที่เรามาเรียกว่าสถานีถ้ำกระแส ปัจจุบันก็ขึ้นอยู่กับตำบลลุ่มสุ่มอำเภอไทรโยคนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งจุดท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงของจังหวัดกาญจนบุรี และสำหรับชาวต่างชาติที่เขามาล่องมาดูร่องรอยของประวัติศาสตร์นะครับ ครับตอนนี้นะครับเราเดินชมกันพอสมควรนี้คือจุดพักรถถ้ำกระแส เพราะฉะนั้นเราก็ไปเดินดูถ้ำกันนะครับ แต่ว่าจุดที่อยากจะชี้ให้ชมนั่นก็คือด้านขวามือตอนนี้เห็นไหมครับ นี่คือแม่น้ำน้อยนะครับแควน้อย แล้วก็ทางรถไฟที่ตัดเลียบกับลำน้ำแควน้อย แล้วก็หน้าผาอันสูงชัน ก็ทำให้การก่อสร้างลำบากมากนะครับ เอาละครับ เราจะเข้าไปในบริเวณถ้ำปัจจุบันนี้นะครับ ถ้ำกระแสก็มีการก่อสร้างสิ่งต่างๆพอสมควร แล้วก็มีการสร้างพระพุทธรูปไว้ให้เรานักท่องเที่ยวต่างๆ ได้ทำการสักการะบูชานะครับ เนื่องจากว่าในอดีตภายในบริเวณถ้ำนี้ก็เป็นทั้งที่พัก เป็นทั้งโรงพยาบาล เป็นที่พักผ่อน เป็นทุกอย่างให้กับเชลยศึกในอดีต แต่ว่าปัจจุบันนี้ก็ มีการสร้างพุทธรูปไว้ให้เราได้สักการะบูชากันนะครับ ก็ท่านใดผ่านมาก็เข้ามาขอพรได้ โดยเฉพาะนักท่องเที่ยวในปัจจุบันนี้ก็เข้ามาเยี่ยมชมสิ่งที่เคยเกิดขึ้นในถ้ำแห่งนี้นะครับ คือถ้ำกระแส ก็ทุกท่านนะครับ มีโอกาสผ่านมาเที่ยวจังหวัดกาญจนบุรี กาญจนบุรีนอกจากมีล่องแพมีสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆแล้วก็ลองนั่งรถไฟสายนี้นะครับ แล้วก็ลงมาเที่ยวกันที่สถานีถ้ำกระแสนะครับ น่าจะเป็นที่ประทับใจ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ